สวัสดีค่ะทุกคน ว่างจากการปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ก็นึกอยากจะกินของแซ่บๆนะคะ วันนี้ก็ลองมาทำขนมจีนน้ำยาป่ากันนะคะ สูตรนี้ลองทำเองนะคะ ก็แกะเนื้อกุ้งต้มสุกโขลกเข้าไปด้วยกันนะคะ กระชายขาวนะคะ ช่วงนี้ก็ใส่ไปเยอะๆยิ่งดีนะคะ เป็นมีสรรพคุณต้านโควิดด้วยนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ หากคลิปนี้มีสาระดีๆ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ